ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสักครู่หนึ่ง การเจริญพระกรรมฐานวันนี้จะขอพูดเรื่องของจริต คำว่าจริตแปลว่าอารมณ์เที่ยวไปของจิตและอารมณ์คิดของจิต มีหกอย่างคือหนึ่งพุทธาตุ หนึ่งหนึ่งราคะจริต สองโทสะจริต สามโมหจริต สี่วิตกจริตห้าศรัทธาจริตและหกพุทธจริต จริตทั้งหกอย่างนี้มีอาการไม่เหมือนกัน สำหรับราคะจริตมีการรักสวยรักงาม และก็เป็นคนเจ้าระเบียบ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีระเบียบทั้งหมดเรียบร้อยนี่เรียกว่าราคะจริต แต่ว่าคำว่าราคะจริตของบรรดาแต่พุทธบริษัทอย่าเข้าใจว่าเป็นผู้มากๆในกามคุณมันคนละเรื่อง เป็นแต่เพียงว่าทุกอย่างต้องเรียบร้อยหมดต้องดีหมด อย่างนี้เรียกราคะจริต สำหรับโทสะจริตก็เป็นคนฉุนเฉียว ทำอะไรหยาบหน่อยทำอะไรเร็ว สำหรับโมหจริตกับวิตกจริตนี่มีอารมณ์ซึมตัดสินใจไม่แน่นอน ศรัทธาจริตมีอารมณ์เชื่อง่าย พุทธจริตมีอารมณ์ฉลาด จริตทั้งหกรายการนี้ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเจริญกรรมฐานด้านสุขวิสโกก็มีความจำเป็นมาก เพราะว่าสุขวิสโกนี่ถ้าปฏิบัติไม่ถูกกับจริตจริงๆก็ไปไม่รอด ถ้าปฏิบัติถูกกับจริตก็ไปได้รวดเร็ว ฉะนั้นวันนี้จะขอพูดเรื่องโมหจริตกับวิตกจริต เพราะว่าตอนกลางวัน พบหลายคน ใช่ไหม ที่พบก็เพราะว่าเขียนคำถามเข้ามา การเขียนคำถามเข้ามานี่เป็นการบอกจริตชัด คำว่าโมหจริตก็ดีวิตกจริตดีก็ดี อันนี้ใช้ปัญญาน้อยหน่อย ก็เป็นการลืมใช้ปัญญาหรือไงถูกไหม ปัญญาน่ามีอยู่ แต่ขาดการพิจารณาขาดการใคร่ครวญ ไม่กล้าตัดสินใจอะไร ให้แน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคิดยาวๆไม่ค่อยจะคิด เพราะเป็นจริตที่มีอารมณ์ซึม หากว่าอารมณ์ของบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านใดมีอาการอย่างนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เจริญพระกรรมฐานตัดอารมณ์นี้ คือใช้อานาปานุสติอย่างเดียว โดยที่ไม่ต้องภาวนาอะไรเลย คำว่าอานาปานุสติก็หมายถึงลมหายใจเข้าออก หายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นก็รู้อยู่ แบบนี้เป็นแบบของมหาสติปัฏฐานสูตร ถ้าเป็นลีลาในการปฏิบัติสำหรับมหาสติปัฏฐานสูตรนี่เป็นแบบสุขวิปัสสโกสุขวิปัสสโกล้วน ไม่มีวิชาสามไม่มีปัญญา ถ้าเป็นแบบของกรรมฐานสี่สิบ กรรมฐานสี่สิบนี่มีทุกหมวดมีทั้งสุขาวิปัสสโกเตวิโชชระปิญโยปิเสมิทัปปโต ถ้าใช้แบบกรรมฐานสี่สิบอานาปานุสติให้ใช้แบบนี้ให้ใจเข้าใจออกก็รู้อยู่ ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นก็รู้อยู่ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็กำหนดกำหนดลมให้ใจเข้าออกลมให้ใจเข้ากระทบจมูกลมหายใจออกจะกระทบริมฝีปากถ้าริมฝีปากยาวนะใช้เชิดหน่อย ถ้าริมฝีปากไม่ใช่ก็ไม่กระทบริมฝีปาก ให้ตั้งศูนย์จากเหนือสะดือขึ้นมา รู้ลมตั้งแต่ลมเคลื่อนตั้งเหนือสะดือขึ้นมาจนทั้งลมออกจากจมูก และก็เวลาที่ลมเคลื่อนเข้ากระทบจมูกกระทบหน้าอกข้างในและกระทบศูนย์ศูนย์ภายในเหนือสะดือ ลมออกก็เช่นเดียวกันเคลื่อนจากศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบลิ้นกระทบจมูกหรือริมฝีปาก แบบนี้ยากหน่อย ที่ว่ายากจำเป็นจะต้องยากเพราะว่าต้องคุมสติมาก เพื่อฝึกวิชาสามอภิญญาหกวิสมิทายาน แต่ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะต้องการปฏิบัติให้ง่าย ก็ปฏิบัติเพียงว่าเพียงด้านๆของมหาสติปัฏฐานสูตรคือรู้ลมหายใจเข้าใจออก ให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า ให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นก็รู้อยู่ แล้วการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จงอย่าคิดว่าง่าย ที่คิดว่าแค่ลมหายใจเข้าใจออกจากนี้เป็นของไม่ยากแต่ความจริงหนักมาก ว่าการคุมอารมณ์ให้ทรงสติสัมปชัญญะให้สมบูรณ์มีสมาธิไม่ใช่ของง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับท่านที่มีอารมณ์เป็นมีจริตเป็นวิตกจริตกับโมหจริต ยิ่งหนักใหญ่ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะใช้กำลังปัญญาน้อยไป ที่เพราะมีใช้กำลังปัญญาน้อยไปเพราะจิตไม่มีการทรงตัว จิตไม่มีการทรงตัวอารมณ์ขาดความเยือกเย็น เมื่ออารมณ์ขาดความเยือกเย็นความเป็นความเป็นสมาธิของจิตมันก็ไม่เกิด ถ้าสมาธิของของจิตไม่เกิดปัญญามันก็ไม่เกิดฉะนั้นจำเป็นต้องให้ทรงอารมณ์ให้ได้อานาปานุสติกรรมฐาน การพิจารณาในการรู้ลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้ารู้อยู่ใจออกรู้อยู่ อย่างนี้ชื่อว่าจิตมีสมาธิอานาปานุสติกรรมฐาน แต่ว่าถ้ารู้หายใจเข้าก็ดีหายใจออกก็ดี รู้สึกว่ามีลมหายใจเบาลงไปตามลำดับ ถ้าจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิจะมีความรู้สึกว่าลมหายใจเบามาก จะไม่หยาบเหมือนตอนต้น จิตใจเริ่มสงบ อารมณ์เริ่มสบายใจ อย่างนี้ถือว่าเป็นอุปจารสมาธิเบื้องต้น พอเข้าถึงอุปจารสมาธิเบื้องกลาง ตอนนี้อาจจะมีภาพแสงสีปรากฏ ทั้งทั้งที่หลับตาเห็นเป็นสีเขียวบ้างสีขาวบ้างสีแดงบ้างสีเหลืองบ้าง อย่างนี้ถือว่าเป็นนิมิตของอานาปานุสติกรรมฐาน แต่ว่าถ้าแสงสีปรากฏก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าเข้าไปสนใจกับแสงสี แสงจะเขียวจะขาวจะแดงจะเหลืองอะไรก็ตามจะถือว่าแสงนั้นเป็นกสิณไม่ได้ ก็มีหลายท่านมาถามว่าสีที่เกิดปรากฏขึ้นในเวลานั้นเป็นกสิณใช่ไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ใช่กสิณถ้าไปหลงสีอย่างนั้นเข้าจิตจะเฟื่องไม่ทรงสมาธิ เพราะสีจะไม่ทรงตัว เมื่อจิตมีอารมณ์สงัดเล็กน้อยนี่ว่าปานกลางอุปจารสมาธิ ก็จะมีแสงสีปรากฏ และแสงสีนั้นจะปรากฏชั่วขณะเดียวแล้วก็หายไป วันหลังถ้าคิดว่าอยากเห็นแสงสีแบบนั้นอีกจะมองจะไม่เห็นแสงสีนั้นอารมณ์กลุ้มจะเกิด ถ้าเข้าถึงจุดนี้ถือว่าเข้าถึงส่วนกลางอุปจารสมาธิ ถ้าจิตเข้าถึงส่วนส่วนส่วนสูงสุดของอุปจารสมาธิจิตเริ่มเป็นทิพย์ จะปรากฏพบภาพลอยมาแต่ภาพนั้นไม่แน่นอนนักบังคับไม่ได้ อาจจะเป็นภาพคนบ้างภาพพระบ้างภาพวิมานบ้างภาพเทวดาบ้างอะไรก็ตามผ่านมาแล้วก็หายไป แต่ความจริงอาการที่หายไปนะภาพก็ไม่ได้หายแต่จิตเราพลัดจากสมาธิ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจคิดว่าจะรู้จะเห็น บังเอิญภาพนั้นปรากฏเข้ามาเมื่อภาพปรากฏจิตก็ตกใจพลัดจากสมาธิภาพก็หายไป รวมความแล้วก็ถือว่าจงอย่าสนใจในภาพและแสงสี ถ้าจิตเป็นฌานเป็นปฐมฌานเบื้องต้นเอาแค่ปฐมฌานก่อน ถ้าจิตเป็นฌานบรรดาท่านพุทธบริษัทลมหายใจจะละเอียดมาก จะมีความรู้สึกว่าลมหายใจเบาลงไปมากแต่ยังมีความรู้สึกชัดอยู่ แต่สิ่งที่จะสังเกตได้ว่าเวลานั้นเป็นปฐมฌาน ก็คือว่าเสียงภายนอกที่เราสามารถจะได้ยินได้ตามปกติก็ได้ยินตามปกติ เสียงดังเสียงเบาเสียงพูดกันบ้างร้องรำทำเพลงบ้างเราได้ยินตามปกติ แต่ว่าถ้าจิตจิตของเราจะไม่รำคาญในเสียง ขณะใดถ้าจิตไม่รำคาญในเสียงขณะนั้นถือว่าเป็นปฐมฌาน ตอนนี้เอาแค่ปฐมฌานก็พอนะพอไหม พอนะมันเลิกได้ แต่ความจริงกว่าจะเข้าไปถึงปฐมฌานได้บรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องพูดเป็นของไม่ยาก เวลาทำก็ไม่ยากแต่ได้ยาก ใช่ไหม มันได้ยากเพราะอะไรเพราะว่าโอ้ โมหะจริตก็ดีวิตกจริตก็ดี เป็นอารมณ์ที่ไม่มีความเด็ดขาด ไม่มีความแน่นอนในใจความเด็ดเดี่ยวของจิตใจไม่มีหาการตกลงใจได้ไม่แน่นอน ฉะนั้นในขณะจะถือว่าเป็นอารมณ์ที่มีกำลังอ่อนมาก จึงต้องใช้วิธีปราบด้วยอานาปานุสติกรรมฐานโดยไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามายุ่ง คำภาวนาก็ไม่มี การพิจารณาก็ไม่มีรู้แต่ลมหายใจเขาออกอย่างเดียว แต่การรู้ลมหายใจเขาออกอย่างเดียวบางท่านคิดว่าคงจะง่ายแต่ความจริงไม่ง่ายเลย การทรงอารมณ์จิตเป็นสมาธิการกำหนดรู้ลมหายใจเขาออก ถ้าอารมณ์เราแบบสบายๆนะ มันอาจจะทรงตัวได้แต่ประมาณสามนาทีเป็นอย่างเก่ง แล้วหลังจากนั้นอารมณ์อื่นก็เข้ามาแทรก อารมณ์ไม่สบายจริงๆอาจจะไม่ถึงครึ่งวินาที มันก็ไปแล้ว ใช่ไหม จะไม่เรียกว่าง่ายทั้งนั้น ตอนนี้ถ้าบังเอิญสมมติว่าอารมณ์ของเราไม่สามารถจะคุมตัวได้จริงๆ แม้แต่นาทีหนึ่งสองนาทีสามนาทีก็ไม่สามารถจะคุมได้ทำยังไง ในวิธีในวิสุทธิมรรคท่านบอกว่าถ้าคุมไม่ได้จริงๆวิธีที่หนึ่งก็ให้เลิกไปเสียก่อน ปล่อยอารมณ์ใจสบายๆฟังวิทยุบ้างดูโทรทัศน์บ้างร้องรำทำเพลงบ้าง แต่จะร้องเสียงให้ดังชาวบ้านจะด่า เป็นไงก็ปล่อยลมอารมณ์ตามปกติอย่างนี้อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งท่านแนะนำว่าการฝึกจิต ให้เป็นสมาธิตามปกติจิตมีสภาพฟุ้งซ่านอยู่เสมอชอบมีอารมณ์คิด ถ้าไม่คิดนอกลู่นอกทางไม่สามารถจะจะบังคับตัวให้ทรงตัวอยู่ได้ อีกวิธีหนึ่งท่านบอกว่าให้ปล่อยจิตคิดไป เรายังไม่เลิกจากการเจริญพระกรรมฐาน มันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยคิดไปตามปกติ เมื่อคิดไปแล้วนานๆแต่จิตคุมไว้ ว่าคิดอะไรก็คิดไปแต่อารมณ์สติเราไม่ยอมปล่อย สักครู่เดียวมันก็จะเลิกคิด ถ้าเลิกคิดอย่างนี้หวนกลับมาจากอานาปานสติใหม่ตอนนี้จะทรงแล้วเรียบมากจะเป็นฌานได้เร็ว ทั้งสองวิธีที่อาตมาเคยใช้ถ้าวิธีหลังนี้ใช้ได้ผลดีมาก ถ้าไม่สามารถจะคุมให้ทรงตัวได้กำหนดรู้ลมหายใจเขาออกก็ไม่สามารถจะคุมได้ ถ้าจะภาวนาด้วยก็ไม่สามารถจะภาวนาไหวอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกตลอดเวลา ในขณะที่ฝึกใหม่ๆก็ใช้อารมณ์นี้ปล่อยมันคิดไปตามเรื่องตามหลักวิสุทธิมรรค มันจะคิดไปจริงๆอย่างนานไม่เกินสิบห้านาที แต่ความจริงแล้วก็ไม่เกินสิบนาที มันก็หยุดคิด เมื่อหยุดคิดหันจากมาจับอานาปานสติกรรมฐานจับลมหายใจเขาออกใหม่ตอนนี้จะทรงเงียบสงัด ได้นานบางทีถึงครึ่งชั่วโมงจิตเป็นฌาน รวมความว่าอานาปานสติกรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานใหญ่มาก สามารถคุมกรรมฐานอีกสามสิบเก้ากองให้อยู่ในอยู่ในอำนาจ กรรมฐานที่สามสิบเก้ากองถ้าไม่ขึ้นอานาปานสติก่อนไม่ไม่ไม่มีกองไหนที่สามารถจะทรงฌานได้ ฉะนั้นท่านที่คล่องในอานาปานสติกรรมฐาน ทำให้คล่องนะ สำหรับท่านที่จิตใจไม่ฟุ้งซ่านสามารถทรงฌานได้แล้วก็ให้เป็นทำไปตามปกติ นี่พูดเฉพาะท่านที่ไม่สามารถจะคุมอารมณ์ได้จริงๆสำหรับท่านผู้ใดสาวคล่องในอานาปานสติกรรมฐานจริงๆสามารถจะเข้าฌานด้วยอานาปานสติกรรมฐานเมื่อไรก็สามารถเข้าฌานได้ ถ้าเป็นอย่างนี้ ท่านผู้นั้นจะรู้เวลาตายของตนเอง จะตายเมื่อไรจะตายด้วยอาการแบบไหนจะรู้ นี่อย่างหนึ่ง ในประการหนึ่งถ้าทุกขเวทนาเกิดขึ้นยังป่วยไข้ไม่สบายเจ็บโน่นปวดนี่ ถ้าใช้อานาปานสติกรรมฐานเข้าไปคุม จิตเข้าถึงอุปจารสมาธิ ทุกขเวทนาที่ปรากฏอยู่นั้นจะเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจิตเข้าถึงปฐมฌานทุกขเวทนาเกือบจะไม่ปรากฏเลย จะรู้สึกว่าทุกขเวทนาที่ปรากฏอยู่นั้นมันสลายตัวไป แต่ถ้าบังเอิญใครไปเรียกให้รู้สึกตัวกลับเข้ามาสำหรับอารมณ์เดิมมันก็จะปวดใหม่ ดังนั้นอานาปานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานใหญ่ที่มีความสำคัญ ดังนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่มีอารมณ์ใจไม่แน่นอน ที่ไม่สามารถจะตกลงอาจารย์ได้แน่นอนให้ใช้อานาปานุสติกรรมฐานเป็นตัวนำ เป็นการตัดโมหะจริตกับวิตกจริต เพราะวิตกสำเร็จการนี้เป็นอารมณ์วิตกจริตสำเร็จการนี้เป็นอารมณ์ซึม ตัดความซึมให้เกิดความฉลาด ว่าถ้าจิตเริ่มเป็นมีสมาธิอารมณ์ฉลาดก็ย่อมเกิดขึ้น ถ้าจิตย่อมย่อมเป็นฌานความฉลาดคือปัญญาก็เกิดมากขึ้น ในเมื่อสามารถระงับเราสามารถจิตระงับจิตทั้งสองประการนี้ได้แล้วต่อไปจะทำอะไรก็ได้ จะใช้กรรมฐานกองใดกองหนึ่งเข้ามาผสมผสานได้ทุกอย่าง เพราะทำลายตัวต้นตัวโง่ก็จะได้แล้ว นี่พูดกันไปพื้นฐานกรรมฐาน นี่การเจริญพระกรรมฐานของบรรดาแต่พุทธบริษัทวันนี้ก็มีหลายคน มาถามอาการของปีติแต่ความจริงท่านไม่ได้พูดเรื่องปีติ อาการของปีติเกิดขึ้นเกิดกลัวปีติ มีอย่างมีท่านหนึ่งบอกว่าภาวนาไปภาวนาไปเกิดตัวสั่น ก็เกรงว่าเจ้าจะเข้า เลยเลิก น่าคนเคยเห็นคนทรงบ่อยๆนะ สั่นปั๊บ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 เดี๋ยวพระเจ้าพ่อเจ้าแม่มาแล้วใช่ไหม นั่นเกรงว่าเจ้าจะเข้าแต่ความจริงอาการสั่นนั้นเขาอุเพงคาปีติ เป็นปีติตัวที่สี่แต่หน้าอาการของปีติของบรรดาแต่พุทธบริษัทจำไว้ด้วยนะ ว่าการจะผ่านอาการของปีตินี้ไม่เสมอกัน ถ้าปรารถนาพุทธภูมิ ถ้าพุทธภูมินี่ถ้าเข้าไปถึงอุปบารมีขึ้นไปนะ จะต้องผ่านปีติทั้งห้าประการ พุทธภูมินี่เก็บเล็กเก็บน้อยเก็บหมด ถ้าเป็นสาวกภูมินี่ไม่แน่นอน บางคนก็ผ่านอย่างเดียวบางคนก็ผ่านหลายอย่าง บางคนก็ผ่านแป๊บเดียวก็ผ่านไปเลยเข้าฌานไปเลย อาการของปีติห้าอย่างก็คือข้อที่หนึ่งขนพองสยองเกล้า เวลาเริ่มภาวนาจิตเริ่มสบายขนลุกสู้ซ่า ขนตั้งขนลุกนี่นะ อย่างนี้แปลกายของปีติจงอย่ากลัววันนี้ก็มีคนกลัวเหมือนกัน ปรากฏว่าคนกลัวขนลุกมีแล้ว อาการที่สองของปีติคือน้ำตาไหล พอจิตใจเริ่มเข้าปีติน้ำตาจะไหลบังคับไม่อยู่ อาการที่สามร่างกายโยกโคลง โยกไปข้างหน้าบ้างโยกไปข้างหลังโยกไปข้างข้างบ้างแต่ทั้งหมดนี้จิตใจจะเป็นสุข มีความเอิบอิ่มใจ อาการที่สี่จะมีอาการเต้นเหมือนปลุกพระนี่อย่างอ่อน ผู้เห็นกาปีติอย่างอ่อนจะมีอาการเต้นปัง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 เหมือนกับปลุกพระพระเจ้าเข้า ถ้าอย่างเต็มอัตราตัวจะลอยขึ้นไปบนอากาศ แต่ว่าไม่ต้องกลัวไปไหนไม่ไปไหนแล้วก็กลับที่เดิม แต่ปีติที่ห้าที่ภาวนาปีติมีการซาบซ่านที่แรกจะเกิดขนพองสยองเกล้าเล็กน้อยก่อน แล้วก็ต่อมาจะมีความรู้สึกตัวมันสูงขึ้นใหญ่ขึ้น หน้าจะมีความรู้สึกหน้าโตขึ้นมาก แล้วก็มีเหมือนกับลมออกจากร่างกายสู้ซ่า ต่อมาก็ตัวเริ่มเบาเหมือนของข้างในออกหมด นานาเข้าจนถึงที่สุดจะมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่มีเลยมันหายไป เหลือแต่หน้าอย่างเดียวหน้าใหญ่จิตใจชุ่มชื่นมากอย่างนี้เรียกภาวนาปีติ รวมความว่าอาการของปีติทั้งห้าอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทต้องมีความเข้าใจว่าไม่เป็นพิษเป็นภัย มันเป็นความดีถ้าถ้าสมาธิของท่านต่ำจากปีตินิดเดียวอาการอย่างนี้จะไม่ปรากฏ ถ้าสูงเลยขึ้นไปเป็นฌานอย่างอาการนี้ก็ไม่ปรากฏเหมือนกัน ถ้าจิตของท่านยังทรงอยู่แค่ปีติอาการอย่างนี้ห้าอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะปรากฏกับท่านอันนี้ไม่ต้องกลัววันนี้มีคนกลัวปีติ ถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านใดจิตเข้าถึงปีติ เมื่อปีติเข้าถึงประเดี๋ยวเดียวก็เข้าถึงปฐมฌาน ตอนที่จิตเข้าถึงปฐมฌานจะมีความรู้สึกว่าจิตสบาย ไม่รำคาญในเสียงทุกอย่างอย่างนี้เป็นปฐมฌานเอาแค่ปฐมฌานก็แล้วกัน แล้วก็มีตอนหนึ่งมันมีบรรดาท่านพุทธบริษัทถาม ว่ามีอาการขนลุกสู้ซ่ามีจิตเป็นสุขแล้วโทษสักประเดี๋ยวหนึ่งมีการวิวคล้ายจดจกจากที่สูงจิตวิวเสียวใจ ถ้าจะเปรียบไปก็คล้ายกับตกจากที่สูง อย่างนี้แปลกายของจิตพลัดจากฌาน คือว่าเวลาเริ่มจิตถ้าเริ่มทำสมาธิลมขึ้นต้นหยาบไป จิตทรงฌานได้นิดหน่อยก็พลัดแรงแรงลงมาเหมือนจกตกจากที่สูง ที่ทราบก็เพราะว่าอาการอาการแบบนี้อาตมาเคยผ่านมาแล้ว แต่ได้วิธีแก้จะจิตทรงตัวได้นาน ก็ใช้ก่อนเริ่มภาวนาใหม่ๆเริ่มรู้ลมหายใจเขาออกใหม่ๆให้ใช้เวลาให้ใจยาวๆและแรงๆสักห้าหกครั้ง เป็นการการระบายลมหยาบออกทิ้ง ให้เหลือแต่ลมละเอียดอย่างนี้อาการพลัดจากฌานจะไม่มี ในเวลาห้าหกนาทีก็ขอย้ำเรื่องการพ้นนรกสักนิดหนึ่ง บรรดาท่านพุทธบริษัทจะเรียนกรรมฐานแบบไหนก็ตาม ถ้าหากว่าทุกคนไม่สามารถจะ ทำจิตให้บังคับให้พ้นจากสังโยชน์สามประการได้ ก็ไม่มีใครสามารถพ้นนรกเหมือนกัน การทำบุญทุกอย่างเป็นความดีให้ทานก็เป็นความดีถวายทานกับพระให้ทานกับคนกับสัตว์ รักษาศีลก็เป็นความดีเจริญสมาธิก็เป็นความดีมีฌานสมาบัติก็เป็นความดีเป็นบุญใหญ่ทั้งนั้น แต่บุญใหญ่ทั้งหมดนี่เราไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้ถ้ายังไปนิพพานไม่ได้ เราก็ยังมีสิทธิ์ลงนรกได้เหมือนกัน นี่การที่ตัดอบายหนีอบายภูมิกันจริงๆก็ต้องตัดสังโยชน์สามประการได้เคยพูดกันทุกเที่ยว สังโยชน์ข้อที่หนึ่งก็คือสกายทิฏฐิ ในขั้นต้นใช้ปัญญาเล็กน้อยตามที่พระเจ้าทรงตรัส ว่าพระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีก็ดี ทั้งสองรายการนี้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ ในอารมณ์ของพระโสดาบันกับสกิทาคามี มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย แล้วมีความไม่ประมาทในชีวิต คิดว่าถ้าเราจะตายก็จริงแหละแต่ว่าก่อนจะตายต้องหาทางทางกันอบายภูมิไว้ก่อน วิธีการอบายภูมิก็คือใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีถ้ามีความดีขนาดไหน คนที่เราจะยอมรับนับถือไหมใช้ปัญญาพิจารณาและเห็นว่าดีจริงๆไม่สงสัยในความดีของท่านยอมรับนับถือด้วยความจริงใจด้วยศรัทธาแท้นี่เป็นข้อที่สอง ข้อที่สามศีลปตปรามาสรักษาศีลห้าให้ทรงตัว อย่าให้ศีลห้าพลาด ประการที่สี่เพื่อความมั่นใจเพื่อหวังนิพพานโดยตรง จิตใจตั้งไว้เสมอว่าชีวิตนี้ถ้าตายเมื่อไรขอปณิพานจุดเดียว ถ้าบรรดาแต่พุทธบริษัทสามารถตัดสังโยชน์สามประการนี้ได้คือหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตาย สองไม่สงสัยในพระไตรสรณคมยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ สามมีศีลห้าบริสุทธิ์และก็สี่เป็นพิเศษมีอารมณ์ต้องการปฏิพานจุดเดียว อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าท่านเคยทำบาปมาแล้วเท่าไหร่ก็ตามในกาลก่อน บาปไม่สามารถจะนำทุกท่านลงอบายภูมิได้ คือบาปไม่สามารถจะบังคับให้เราเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ตัดกันไปเลย การเกิดของทุกท่านจะมีได้อย่างต่ำก็สวรรค์หรือพรหมโลก และก็จะมีเวลาจำกัดปฏิภาณแน่นอน ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ก่อนที่จะทำอะไรก็ตามจะปฏิบัติแบบไหนไม่สำคัญทำได้ทุกอย่างตามชอบใจ แต่ขออย่างเดียวจงอย่าทิ้งการตัดสังโยชน์สามประการให้ประจำใจไว้ จะได้มีการคุ้มครองตัวคือไม่ไปบ่อยใบภูมิกันแน่ในชาตินี้ ตอนนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งใจสมาทานพระกรรมฐาน